ဢလူဝ်း ဝၢၼ်ပဵတ်ႇၸႂ်။
วันนี้มากินส้มตำค่ะ กินกับไก่ย่างค่ะ ၶဝ်ႈသဵၼ်ႈ ၶႂ်ႈယွၼ်းမႆႈထူၼ်ႈဢၼ်ၵႄႈ วุ้นเส้นค่ะ
ပၢၵ်ႇႁေ ၽၵ်းမီႇ ၵေႃႈသူင်ႇဝႃႈ ၵေႃႈႁႂ်ႈသူင်ႇ
ၸႂ်ႈ ဢၢႆႈသွၼ်လူၺ်ႈ လူင်းသုမ်းသီႇ လူင်းသုမ်းသီႇသႅၼ်ၵၼ် ၼႆႉ 500 ၼေႃႈ 500 ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆႉမၼ်းၵေႃႈ ငၢႆႈဢႃႈ။
ၵေႃႈၵႆဢွၵ်ႇ ၶိုၼ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လွင်ႈလႂ် လွင်ႈလႂ်ၼႆ။
ဝႃႈ ပိူၼ်ႈလႆႈမိူဝ်ႈၸၢင်ႈဝႆႉၵေႃႈ ယွမ်းႁူႉ။
ၵႂၢင်ႈလႄႈ
หอมมากค่ะ แบบมัน
ပိူၼ်ႈပၼ်မိူဝ်ႈၸၢင်ႈဝႆႉ
ข้าวเหนียวค่ะ
ပေႃးမိူဝ်ႈၸၢင်ႈၼႆ ၶဝ်လႆႈပၼ်ႁဝ်းလႆႈၵွၼ်ႇၼႆ ၵေႃႈႁႂ်ႈႁဝ်းယၢင်ႈၵွၼ်ႇၼႆ ၵေႃႈမႆႈၶွင်ပႆၶိုၼ်း ဢဝ်ငိုၼ်းႁဝ်းၶိုၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ တႄႇဝႃႈ ၵဝ်ၵဵဝ်ႇပၢႆႈၼႃႇ ၵဝ်လီၸၢင်ႈမႅင်းမူၼ်းၼႆၼႆႉ။ ယင်းဢႃႈ သၢမ်ႁဵင်ၼႃႇ။ ၶဝ်ႁႂ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၸွႆႈၼိုင်ႈႁူႉ လဵဝ်ၼႃႇ သၢမ်ႁဵင်မၼ်း မၼ်းၵႃႈတိၵ်းဢႃႈ။ လဵဝ်ၶဝ်ၵေႃႈၵူၺ်းႁႂ်ႈႁဵင်မၼ်းၵေႃႈ ဢဝ်ၶႃႈ။ မီးသူမ်ႈတမ်ၼေႃႈ မီးသူမ်ႈတမ် မီးၵႆႇယၢင်ႈ ၵေႃႈလုၵ်ႈယၢင်ႈ ဢဝ်သူမ်ႈတမ် လႄႈၵေႃႈ ၼိူဝ်ႉသႃႇၵေႃႈမီး တႄႇဝႃႈ ရၶႃႇၼႃႇ ၶဝ်မႃးၶႂ်ႈဝႃႈလႆႈတႄႉၼႆႉ ၵေႃႈ ယင်းမူၼ်း ပႃႈ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ သႂ်ႇၵႅတ်ႇၶဵင်ႇၼႆႉၵေႃႈ
ပႆၽႆးဢွၵ်ႇတႅင်ႇဢိူဝ်ႈ။
တႆးဢဝ်ႁဵတ်းမူတ်းၼမ်ႉၶဝ်ႈ ႁဵတ်းမူတ်းသီႇလႄႈ
ဢိူဝ်ႈ တႆးဢၼ်ယႂ်ႇယႂ်ႇၼႆႉ
တႆးဢၼ်ၼႆႉ တႆးၼႆႉ
တႆးယၢဝ်းယၢဝ်းမၼ်းၼႃႇ။
ဢိူဝ်ႈ တဵၼ်းလူင်
ဢိူဝ်ႈ တဵၼ်းလူင်ၵၼ်ၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ တဵၼ်းလူင်ၼႃႇ။
ဢဝ်ပွႆးၼိုင်ႈၶႃႈ ပွႆးႁႂ်ႈႁဵၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ၵူၼ်းမႃးၵေႃႈ ၵေႃႈမႃး ဢၼ်ၼႆႉ ၵေႃႈႁူႉ ၵေႃႈတီႈသွင်မႃး ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈ
ဢိူဝ်ႈ ၵိၼ် ဢိူဝ်ႈ ၵိၼ်ၼိူဝ်ႉပႃးၼႃႇ ပေႃးမႃးၶဵဝ်ႈ။
ႁဝ်းၵေႃႈ ပႆၵေႃႈၼမ်မႃးလီလီၼႆ လႄႈၵေႃႈ တီႈၼႆႈ ၶဝ်ဝႃႈ ၶဝ်မုင်ႈမႃးၼႆႉ ၵေႃႈလႄႈ ဢူဝ်ႈ တၢင်ႇၼၼ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉမႃးလႄႈ ၵေႃႈလႆႈ
ၶႃႈ ၶႃႈ။
ဢဝ်ၵႂႃႇၶႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇ
ၶႃႈ ႁဵတ်းယဝ်ႉမႃးၵွၼ်ႇၼႃႇ။
ၵူၼ်းတၢင်းမႆႈၶႃႈဢႃႈ။
ဢဝ်သတဵင်ႈမႃးတွင်ႈသိုဝ်ႉၵွၼ်ႇ။
ၶႃႈ
อันนี้ก็น้ำส้มสายชูก็ทั้งหมดนั่นน่ะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว
ซุ่มข้างๆเจ้าไอ้เสีย
ก็พอเห็นนะ เขาก็ที่เห็น
ว่าเปล่าไอ้
ในแค่นั้นก็ แล้วก็เยาว่าเป็นไม่ใช่น่ะ
เจ็บปีละ
แต่ไม่รู้มัน
อ่าดีละแล้วมั้ง เก็บทะลุน่ะ
แต่น่าโตเฮียงเนี่ยไม่ง่ายนะฮะน่ะแล้วน่าหาอยู่นะ แต่มันจะว่าเนี่ยเดี๋ยวคนมากินส้มตำมาควักให้ก็ต้องทานไว้เลย ฮะ อย่าเรามาใส่ก้อนเนี่ยนะ
แพง
เอาดูมันได้เราให้ยืนกันมาได้พวกกินแล้วนะ
เอาละเอาละ
เออมันได้เรียก
เตะละไอ้เจ้าเลยมันอ่ะเจ้าถึงไม่ตาย
เออแต่ก็หม้อมันจ้างอยู่ได้เลยเพราะว่า รู้จักกันที่ไหนต้องแจ้งให้กันนะ บอกก็ย้อนขายอะไรพวกนี้ยังไม่มีความ
โอเค
เรียกอะไรเนี่ย เอาจังไก่เนี่ยมาเฮ้ยก็แช่ น้ำเหมือนเด็กเนี่ย เอาใส่ถุงกันนะ
แต่นั่นเขามาแต่หัว กินกันหรือว่า กินอยู่แล้วนี่ว่า
อันนี้ของมือค่ะ
จุนดีก็ใส่ละละ
เอา สามหมื่นได้ไหมเนี่ย
ก็ซื้อละละก็ซื้อมาเลย
ตอนนั้นผมไม่ก็นะก็มันก็ หาอย่างว่าได้เลย เอา น้ำส้มมันค่ะเดี๋ยวก็ให้นะ
ใส่แค่ใส่แค่ก้อนเนี่ย ที่สามีนี่เลย ที่สามีนี่คือความมึงข้าว มันคือพุ่งเหรอ
พุ่งเลยคุณอ่ะ
มันก็มา
ก็หมกขายไม่แต่ว่า
อาจจะใส่กว้างให้ก้อนเขียนนะนะ
นั่นจะหมูเสียจะหมูพ่อมันถามว่าขายแต่ว่าเขาก็นั้น เขาก็เลยที่หน่วยต่างกันว่าหัวที่เต้แต่นั่นก็ยังเอาแต่เป็นยังไม่ซื้อ อันนี้ก็ใส่ตามหมูน่ะ มันขึ้นมาเลยเอามาใส่หัว ใส่กันได้ เมียงบน ไอ้คนตั้งไหนแล้วนั่นน่ะเขา
ก็ซื้อทำก็ได้อะ ก็มันเนี่ยที่
ต้องเดียวนึงแต่หมูนั่นคนก็เฮ็ดที่นี่ไปนั่นน่ะแล้วก็ผมพูดก็ แล้วก็หนองเพี้ยนค้าในสุดจำ อ๋อปลาลูกก็ติ้งด้วยค่ะปลาลูกก็มีอ่ะน่ะปลาลูกย่าง กูต้องดูหลายเนี่ย อย่าไปให้มันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็กินกันได้เต็มจังว่าพวกมือเลยของมือเลยนะ ก็ให้ไปเก่านะ ทำฉันมันก็ได้นะ ที่บ้านได้เนาะ มันคือจะไหนหวานนะมา น้องข้าน่ะ ข้าหนูได้ที่ อย่าไปเอาป้าเมียเนี่ย เอาเปลือกเลย มันคันนี้เลย แต่ว่าให้มันเหมือนกับคำเจ้าอยู่ อีเขียวมาหานั่นมา เดี๋ยวก็มาแกนป้าแม่มูนี่มันมาเข้าตาเขาเนี่ย น้ำมันเหล่านี้นะ ปลาแมงมุม อย่างนั้นเราก็ปลาเนี่ยก็อย่าไปให้มันนั่นนะ เดี๋ยวยาหา เหล้าไก่ก็มีแต่มันได้อยู่มาติ๊กๆ แต่เมื่อวานไปเจ็บเสียงกันป้าไม่ได้หนิ ก็มันป้าขึ้นมาว่ะ แล้วก็มันก็ว่า มันก็มาจ่อยจึงนั่นแหละ จึงลูกใกล้มาเอง เอาจิ้มนะคะลูก จิ้มนี่ค่ะ ต้องเก็บตั้ง ก็อย่าเฮ็ดนะ ก็ต้องเฮ็ดนะ โอ้โห ยังจัง
จัง
ปลาร้าไหน จางเกลือมา จางส้มค่ะล่ะ
จางเกลือ
ก็กินปั้นมัน ก็กินแบบนี้ ผักอันนั้นมาไว้โลกสามีนั่นแหละ ผักนี่มันอันนี้มันที่นี่ ลองเดี๋ยวว่าไปเลย ไปแล้วก็น้องที่เราไหน ไปก่อน โอเคก่อน นี่แหละค่ะ โกโก้นะ ที่ว่าเนี่ย ผู้ใดพัดอะไรนี่แหละ พวกมันแปะมันนั่นแหละ มาโก ดีดีนะ น้ำส้มสายชู ใส่ก๋วยเตี๋ยว เต้าก็พอแคบหมดลงเลย
ที่นี่ก็จะลาไปหน้าก่อนค่ะ ไว้ตามเศร้าเจอกันได้ในตอนนั้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินอยู่ ความดังนี่เหรอ